กบใหญ่ เอ้ย จะเอามันยังไงเนี่ย ผมจะเอามันยังไง ลองดูครับ โอ้ หายแซบ ปลาครับ โอ้โห ปลาอะไร อะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ปลาหมอใหญ่ อู้ ปลาหมอใหญ่ครับ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว แต้มแล้วครับผม ปลาเข็ง ปลาหมอใหญ่อีกแล้ว ปลาหมอใหญ่ ปลาหมอใหญ่ หมอใหญ่แล้วครับผม ขึ้นมาเลยครับ มาเลย
สวัสดีครับ มื้อนี้คือเก่า ใส่เบ็ดครับพี่น้อง โอ้ย ฟ้าฝนครับ สิได้ใส่บ่ครับนี่ ฝนใหญ่มาอีกแล้ว อ่ะ ฟ้าวใส่เบ็ดก่อนนะครับเด้อ บ่ได้ใส่ให้เบิ่งดอก ฟ้าวใส่ก่อน ฝนใหญ่มาแล้ว ใส่ไม่เสร็จเลยครับ ฝนมาแล้ว ฝนใหญ่มาแล้ว ไม่รู้จะได้ยามไหมฮะ ได้แต้มเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม ไปครับ ยามเบ็ดครับผม ยามเบ็ด จะมีแต้มไหมวันนี้ จะหมานไหม คลิปก่อนไม่หมานเลยครับ คลิปก่อน คลิปก่อนไม่หมานเลย มาดูหมายนี้จะหมานไหมครับ มาดูเบ็ดกบหลังนี้ครับ อะไร โอ้ กำลังกิน บรรยากาศโอเคเลยวันนี้ ฝนก็หายแซบ ช่วงนี้พายุเข้าครับช่วงนี้ มาดูหลังแรก มีแต้มไหม เอ๊ะ อะไรกินวะ เป็นแบบเนี้ย เหยื่อเหมือนเดิม ดูหลังนี้ โอ้ หลังนี้อะไร เหมือนเดิม ไปกันต่อ หมานบ่พี่น้อง หลังนี้ว่าไง เหมือนเดิมครับ เขียด
อะไรวะ หลังนี้ อะไรอะ ปลาอะไรมาวน โอ้ นิ่มซิ่ง หลังนี้หล่อน ผมจะยำหมดเลยนะครับผม ค่อยมาใส่เหยื่อ ดูไปเลยยาวๆ หลังนี้ติด หลังนี้จะมีแต้ม เหมือนเดิมหลังนี้ ไม่มีเสียงอะไรเลย อะไรหลังนี้ ไม่กินนะ โอ้ เดี๋ยวค่อยมาใส่เหยื่อ ดูกันยาวๆ ครับผม เบ็ดก็เหลือไม่เยอะนะครับ นี่สิ น้ำเยอะ จะมีแต้มไหม โอ้ กบ กบ กบครับ โอ้ย โอ้ย กบ ขอกบก่อนนะครับ แป๊บ กบ กบ โอ้ ไปเสียบ หายเสียบ โอ้โห กบ โอ้ ไม่ได้เลยครับ นะ วันหลังค่อยใส่กบด้วย ไป กบตัวใหญ่นะ เขียดอีกแล้ว มาดูเบ็ดกบหลังนี้ครับ จะมีแต้มไหมเนี่ย ไม่กินเบ็ด กบไม่กินเบ็ดเลย มาดูหลังนี้ เป็นไง โอ้ เหมือนเดิม ร้อน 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 นะ เบ็ดน่าจะเหลืออีกกี่หลังเนี่ย หลังสองหลังเนี่ยครับ
ไม่มีแต้มเลย ปลาทำไมไม่กินเบ็ดนะ ยังไงหลังสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายแล้ว ไม่มีแต้มเลย ไอ้ยา ไม่มีตัวเลยครับ เดี๋ยวผมเสียบเหยื่อก่อนนะครับผม เสียบเหยื่อกลับ ไว้ชมกันต่อครับ รอบหน้า เสียบเหยื่อขึ้นมาเดินกลับมา มาดูหลังนี้ครับ ปลาอะไรกิน ปลาอะไรครับ โอ้โห ปลาอะไร อะไรเนี่ย โอ้โห ปลาหมอใหญ่ อู้ ปลาหมอใหญ่ครับ โอ้ อ่ะ เก็บก่อนนะครับผม มีแต้มเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ มาดูหลังนี้กันครับ จะมีแต้มไหมหรือ ไป ทำไมไปติง เบ็ดติง เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว แต้มแล้วครับผม ปลาเข็ง ปลาหมอใหญ่อีกแล้ว ปลาหมอใหญ่ ปลาหมอใหญ่ครับ ขอเก็บก่อนนะครับผม ยามเบ็ดอีกครับผม ยามเบ็ดรอบสุดท้ายครับ รอบนี้ รอบแรกบ่มีปลาครับผม ได้ปลาเข็งสองตัว รอบนี้ผมเลยสิว่าสิกู้เลยครับ รอบนี้ เบ็ดกบ กำลังกินอีกแล้วกบ พี่น้อง โอ้ย มายาม มาส่องมันเร็วโพด เบิ่งกันยาวๆ ครับ หมานบ่หมาน มาดูหลังแรก เป็นไง ไม่อะไรเลย เหมือนเดิมครับผม เหมือนเดิมครับผม เดินดูไปก่อนนะครับ แห้วอีกแล้วมั้ง หลังนี้ยังไง อะไรกินแบบนี้ อะไรครับกินแบบนี้ โอ้โห หลุด ไป หมานบ่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หลังนี้ว่าไง เหมือนเดิมครับ ขึ้นบ้านอย่างแมว ยังไงหลังนี้ เหมือนเดิม แห้วซะแล้วมั้งรอบนี้ ไปครับ ดูกันยาวๆ จะมีแต้มไหม หลังนี้ยังไงหลังนี้ เหมือนเดิมครับ ไปดูเบ็ดกบกันครับ เฮ้ย เฮ้ย มันมาอีกแล้วครับ มันขึ้นมาอยู่นี่ครับ ผมใส่ไว้ตรงนู้นครับ นู่น ที่รอบแรกครับผม ที่มันกระโดดลงนะ ผมใส่ไว้หม่องหั้น มันบ่กิน มันมาอยู่นี่ครับพี่น้อง ผมสิคุบได้วะนี่ คุบได้วะเนาะ ดูกันจะๆ เลยครับผม ดูกันจะๆ เลย กบใหญ่ เอ้ย จะเอามันยังไงเนี่ย ผมจะเอามันยังไง ลองดูครับ โอ้ หายแซบ เอาไม่ได้เลยครับ โอ้โห ไม่กินเบ็ด โอ้โห กบบ่กินเบ็ดเลยครับ เนี่ย ผมใส่ไว้นี่ มันบ่กินเบ็ด ครับ เดี๋ยวก็กู้แล้วครับนี่ เสียบใส่เบ็ดปลาเลย เดี๋ยวยังกลับมา ไปครับ ตอนนี้ยังไง ปลาอะไรเนี่ย โอ้ย ปลาหมออีกแล้วครับ ปลาหมออีกแล้ว ไว้นี่ละ บ่เอา <laughs> มีแต่ปลาหมอ ไม่หมานเลย ต้องหาหมายใหม่ซะแล้ว ดูกันเรื่อยๆครับ มาดูหลังนี้ ยังไงหลังนี้จะมีแต้มหรือเปล่า นี่เงียบเชียบ เหมือนเดิม โอ้ น้ำเยอะ ทางเดิน ไหนเบ็ดหลังนี้ยังไง เหมือนเดิมครับ หลังนี้ยังไงหลังนี้ จะหมานไหม หลังนี้ยังไง หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไว้ได้แต้มเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผม มาดูหลังนี้ครับ อะไร อะไรกิน ปลาอะไร อย่าบอกนะว่าปลาหมออีกแล้วเนี่ย โอ้ ปลาหมอใหญ่ หมอใหญ่อีกแล้วครับผม ขึ้นมาเลยครับ มาเลย นี่หมอใหญ่อีกแล้ว โอ้โห หมอใหญ่อีกแล้วครับผม ติดตามกันต่อไปนะครับผม กู้หมดแล้วครับผม โอ้โห ไม่หมานเลยครับ หมานแต่ปลาหมอครับ หมายไหนมีปลาก็ได้นะครับ หมายไหนไม่มีปลาก็หนีซิ่ง อ๋อ หมาเห่าแล้ว ไว้ดูผลงานกันนะครับผม ปลาเข็งครับ ปลาหมอ
มาดูผลงานกันครับ เจอปลาหมอทั้งนั้นเลยครับ หมายนี้ ปลาหมอทั้งนั้นเลย ห้าหกแต้มครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ฝากติดตามได้เลยครับผม